อันนี้น่าจะชื่อแก้วตา ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณประสบอุบัติเหตุอะไรมา รถคว่ำเสีย อู้ นี่คือช้างตัวเมียที่ผมชอบอีกแล้วนะ สวยมากเลย หัวนี่เชิดนะ ขานี่ใหญ่ ตัวนี่ยาวปักเลย หางนี่ตรงเดะ หน้างวงนี่ใหญ่มากเลยครับ หูก็ใหญ่ คิ้วถลอก สายแว้นเหรอเรา ไม่ได้แว้น ฝนตก หนูชื่อแก้วตาอายุไม่เกิน 17 ปี
น้องช้าง
นะครับ
สวัสดีเลยแล้วสวัสดีเสียหน่อย
สวัสดี
สวัสดีหน่อย
หน้าตาเหมือน
สวัสดีค่ะเร็ว หันหน้ามาเร็วหันหน้ามา
นิสัยดีเลย
หันหน้ามาเร็วลูกเร็ว หันหน้ามา
โอ้ ไอ
หันหน้ามาก่อน
แก้มเขาไปยังครับเนี่ย
ฮะ
แก้มเป็นยัง
ไอ้แก้มนี่มันเป็นตั้งแต่น้อยนี่แบบว่า
อ๋อแก้มนี่เป็นตั้งแต่เด็ก
แต่น้อย นี่โดนตัวนี้
อ๋อ
โดน
คิ้ว
เจ็บ ที่เป็นแผลนะ
ครับ
แต่ตัวอื่นไม่รู้ไม่เห็น
ช้าง หน้าตาเหมือนนิสัยดี
จ้ะ
นิสัยดี
ก็ดี แต่ทำควานช้างด้วยกันไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะ
สวย เคยท้องไหมครับ
ในโกข้อในบ่นะมันข้อดอกนึงโน่ ค่ะ
เคยท้องไหมครับ
ยังไม่ท้องเคยทับแล้วแต่ไม่ท้อง
ยังไม่ท้อง ยังไม่ท้อง เออ เออ
ผสมแล้ว
หัวเชิดดีมาก
มองไอ้โดมาบัดบ่
เอ๊ะ เอ๊ะ
เขาทิ้งขยะมาฝากเขาทิ้งขยะ
ตัวนี้ไม่ค่อยเป็นไรนะครับ
แต่ตัวนี้ยังว่าโอเคอยู่
ยังโอเค
แต่ยายก็การดูเดิน ให้เดินดู
ยายลองเดินดูอยู่นู่นครับ
ยายติดกัน ติดมาก
อ๋อ ติดกัน
ติดอยากมาหาตัวเล็ก
ตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่เป็นเด็กเลย
ใช่
เลี้ยงแต่เป็นเด็กเลย ช้างบ้านเราป่ะครับ หรือที่ไหน
ค่ะ
ช้างบ้านเรา
ซื้อจากบ้านขุน
โอ้
ซื้อมาจากบ้านขุนแต่เล็กมันจะเป็นแผลตรงแก้มนั่นแหละ
บ้านเดียวกับ อ๋อครับ
แต่นี่มัน ล้างไปล้างมาฉีดน้ำเกลือล้างไปล้างมาหายสนิท แต่ก็เป็นแค่แผลเฉย
เป็นแผล
หายสนิท แต่ก่อนกินก็จะ มีน้ำออกมาตรงนี้
อ๋อ
ตรงแก้ม
รถประสบอุบัติเหตุที่ประจวบครับ
ท่าแซะน่ะ
ท่าแซะ
ชุมพรมาเดือนแล้ว
ไปชุมพร
ชุมพร
ท่าแซะ
ท่าแซะแต่ว่าตรงนั้นน่ะเป็นบ่อยมากเลยโค้งอ่ะ
เป็นบ่อยโค้งนะครับ
ถ้าฝนมาก็เอาเลยแหละค่ะ
<laughs>
ถ้าไม่นั่นจริงๆ
หันหน้ามาหน่อย อ๋อเป็นแผลคล้ายๆกับช้างเราแหละ นาโน
เป็นนูนเป็นน้องออกมาตรงแก้มนี่แหละ
ล้างไปล้างมาก็หาย
แต่ก่อนแต่เด็กๆนี่เป็น ล้าง ไปล้างมาก็หาย
แข็งไหมครับเนี่ย
แข็ง
โอ้แข็ง
แต่ไม่เป็นไรแล้ว หยุดตรงนี้ก็ 3-4 ปีได้5 ปีได้แหละ
อืม
5 ปีเป็น10 ปีได้หาย แต่ก่อนก็กินอะไรก็จะตรงนี้ไง
เอากล้วยมา
ย้อยลงมาเลย
ครับ
<laughs>
สวยนะช้าง
โดนคิ้วโดนกระแทก แต่กลางคืนก็ไม่รู้นะมันมีใครก็ไม่รู้ ดูคุณหมอให้ ดูอีกที
คุณยายลองเดินดู
<laughs> ส่วนใหญ่ปวดนะปวดสะโพก
คนก็ปวดแขนปวดหลัง ไปเอ็กซเรย์ดูก็ไม่ได้แขนหักนะครับ สวยนะเนี่ยช้างเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ เท่าชื่อนะมั้งแต่โครงสร้างเขาช้างเขาอายุได้นะ หน้าตาดู น่าเลี้ยงนะครับ <laughs> จิ้มลิ้มดี เป็นช้างที่ จมูกใหญ่ลงมายาวนะครับ ลักษณะช้างอีกแบบหนึ่งนะครับจมูกใหญ่นะ ลำตัวกลมดักออกมาเชิดมาถึงตูดเลยครับ หางยาว ตรงดีครับ หนา หนากว่าแม่เพิ่มอีกนะ แต่แม่เพิ่มสูงกว่า เพียวๆเพิ่มแม่เพิ่มมันจะ เพียวๆอันนี้จะออกหนาๆหันตูดให้เราทำไมนะกลัวเรานะ นินทาอะไรฉันตกรถมา เดี๋ยว จมูกครับ จมูกโตโต ชื่อแก้วตาเขาบอกแก้วตาแก้วตาผมคิดว่า ไอ้แก้วตาเนี่ยคุณลุงรุนแกจะเอาไปภูเก็ตทำไม ฟังไปฟังมาอ๋อคนละแก้วตานะอันนี้แก้วตาโต ที่โตแล้ว มีครับยาอาหาร เยอะนะ คือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เป็นแผลเหมือนโดนแล้ว อืม อืมจมูกโตมากเลยครับ ที่ถ้ามันไปผสมกับพ่อดอยเนี่ยลูกออกมาก็จะตะมุตะมุครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะ ไอ้เหี้ย นักเลงแท้ อืมเย้ กำลังมองอยู่ คุณมาดูฉันทำไมเนี่ย อืม สวยนะเรา อืม กลางหูละหนึ่ง ไปใกล้เลยแม่ FC ไปเห็นช้างผูกข้างทางเดินเข้าไป ได้หามออกมานะครับ ดูก่อนนะแม่ ควานเขาอยู่ไหมอะไรยังไง เดี๋ยวเขาใกล้ดีกว่าเดี๋ยวเขาใกล้ ถ้าไม่มีควาน แต่ถ้ารักเมียรัก ภรรยามากก็ผลักเข้าไปนะ ฉันรักเธอจังเลยโยนเข้าไปเลย อย่า ลาเล่นลาเล่น เย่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 ทำนะทำตา อืม ไปแล้วไปหาดูบัวก่อนอุตส่าห์ว่าวันนี้จะพาเดิน ฝนลิน สวัสดีครับไปดูบัวกัน